เอาแล้วดูเหมือนมีประเด็นฮะจังหวะนี้ฮะ จังหวะนี้ จังหวะนี้ execute เอา ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Mond KK9 กับเกม ROV นะครับผม วันนี้ผมจะมา บอกเซต rune item ที่ผมใช้อยู่นะครับ แล้วก็ เซตที่ผมเล่นเป็นประจำนะครับผม rune ก็จะมีประมาณนี้นะครับ จะเป็นยังไงครับผมไปดูกันในเกมเลยครับผม จังหวะนี้สกัดครับผมถึกแล้วไงฮะ มาเลยครับผมมี execute ครับผมจังหวะนี้ นะฮะกดจังหวะโอเคกดเรียบร้อยฮะสกัดว่าไงสกัดว่าไง กล้าเปล่าเราอะกล้าเปล่า <clears throat> ไม่แน่จริงอย่าแหยม ถ้ามึงไม่หนีเมื่อกี้นะบอกเลยว่าจะ execute อีกรอบหนึ่งนี่คือแบบชีวิตมึงดับแน่
ไร้ตัวตน
อ้าว
ป้อมเลน Dark ของเรา
กาลีมาทำไมครับกาลีครับไม่ใช่เลนมึงครับกลับไปเลนตัวเองครับ execute เฮ้ยไม่ตาย
You have defeated an enemy.
เอาเรื่อง execute ไม่ตายวะเฮ้ยผมกะ damage พลาดนะโหจบเลย
Defeated.
อ๋อนี่ดีครับ
จำกลับมาให้ได้
เอา2-2ครับ2-2แต่ก็ไม่ไหว ตามมาอย่างนี้ ตามมาอย่างนี้ลุมแม่งเลยลุมแม่งโอเคถอย
An enemy has been defeated.
แล้วมึงมาลำอะไรตอนนี้โอ้ยอเลนอเลนไอสัตว์
ถอย
เอาแล้วดูเหมือนมีประเด็นฮะจังหวะนี้ฮะ จังหวะนี้จังหวะนี้ execute เอาเฮ้ย
An enemy has been defeated.
โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยแปดมึงมาเตือนอะไรคำควยอะไรตอนนี้จบแล้วจังหวะ มาขอแก้มือหน่อยละกัน ยังไงฮะยังไงฮะ อ้อยแบบ หลบเก่งนะ ยังไงฮะสตาร์เบิร์สตีนแตก2ไปครับ นิ่มๆฮะ
An enemy has been defeated.
บุกทะลวง
มาจังหวะนี้ ขอได้3 execute ไป ได้ไหม
วอนหาเรื่องเองนะ
ไม่กล้าเสี่ยงครับผมเกมมันจะจบแล้วถ้าเราเสี่ยงไปเราพลาดมันจะยากนะฮะ
Legendary.
อันติเมตก็ไม่มาใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มเดี๋ยวแพ้ เอาชนะไว้ก่อน